สวัสดีครับ ตัวเลขก็แค่สถิติกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งกับแนวทางฮานอยวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมื่อวานในส่วนของฮานอยปกติเข้าบนล่างเด้งเลยนะครับ และก็ในส่วนของ วี ไอ พี ก็เข้าบนล่างเด้งเช่นกันนะครับอ่ะวันนี้มาต่อกันที่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ Lucky Number ของเราวันนี้ก็คือ สอง เด่น สอง กับรองเด่นรอง หนึ่ง นะครับ สังเกตไหมครับ ในส่วนของ Lucky Number จะเหมือนกับเมื่อวานเลย สอง กับ หนึ่ง เป็นชุดเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือในส่วนของชุดเน้นอ่าวันนี้ชุดเน้นจะเหลือแค่ สี่ ชุดนะครับ จะมี สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ กับเมื่อวานที่มันมีชุดเน้นหลายตัววันนี้เหลือแค่ สี่ ตัวนะครับ กับในส่วนของสายรูดเช่นกันครับ ในส่วนของพิเศษ พิเศษเมื่อวานจะเป็น เจ็ด กับ หก เนาะ แต่วันนี้เหลือเป็น หก กับ ห้า นะครับ แล้วในส่วนของปกติก็จะเป็นชุดเดิมก็คือ สอง กับ หนึ่ง และในส่วนของ วี ไอ พี ก็เป็นตัวเลขตัวเดิมก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ เช่นเดิมนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ถ้าคนไหนชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ